ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับเจอกับแอดต้อมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นแกงกะทินะครับสูตรอร่อยสูตรเด็ดนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นแกงผักบุ้งเทโพใส่หมูสามชั้นนะครับอ่านี่ครับ อ่า มีรสชาติครบเลยนะครับเรียกว่าครบรสแล้วกันนะครับผมมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนะครับผม อ่านะครับหมูสามชั้นเป็นชิ้นๆเลยนะครับผมอ่านี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโรยด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงนะครับผม อ่าแล้วก็บีบบีบน้ำมะกรูดใส่ลงไปด้วยนะครับเพิ่มความกลมกล่อมให้ รสชาติของแกงในหม้อนี้นะครับ อ่านี่ครับ ผักก็มีความสุกกำลังดีนะครับกรุบกรุบกรอบกรอบนะครับไม่เละเกินไปนะครับเมนูนี้เหมาะกับทานได้สองวันหรือสามวันเลยนะครับยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะครับเพื่อนๆและก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับขับถ่ายคล่องด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม อ่านี่ครับตักใส่ชามแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็มีพริกน้ำปลาสามรสนะครับเคียงข้างวันนี้ผมก็ทานกับขนมจีนนะครับหรือข้าวสวยนะครับสองแบบนะครับผม อ่านี่ครับผมเข้ามาชมคลิปได้เลยนะครับไปทำขายก็ได้นะครับทำทานในครอบครัวยิ่งอร่อยเลยครับทุกคนจะติดใจนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ